สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคจะพาพี่พาน้องไปพบกับ หลวงลุงปู่นาคครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่ในสายพร้อมกับมนทการพารวยครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความ เอื้อเฟื้อมาจากมนทการพารวยครับก็ต้องขอขอบคุณมนทการพารวย มาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องมาฟังนำกันครับว่าเมื่อนี้หลวงลุงปู่นาคเพิ่นสิวางแนวทางตัวใดครับ เลขดับ สนิทกับเลขแนวทางครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตามส พาโชคมาครับ
นี่นะคะแอดก็จะมาตามตัวเลขแนวทางจากหลวงลุงปู่นาคนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ตัวเลขของหลวงลุงเนาะค่ะกันลุดนะคะแอดตามมาสามงวดแล้วเนาะค่ะ เข่าสองงวดติดนะคะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาลุดไปเนาะค่ะสำหรับเลขของหลวงลุงนะคะ แต่ค่ะท่านผู้ชมเลขดับของหลวงลุงนะคะสามงวดติดนะคะหลวงลุงว่าดับเนาะค่ะก็คือดับบ่มาเลยนะคะสำหรับแนวทางของหลวงลุงจะมีตัวเลขดับกับตัวเลขที่ หลวงลุงให้มาลงทุนเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่ สิบหก มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะท่านผู้ชมกะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันนะคะว่าหลวงลุงเพิ่นจะ มีตัวเลขตัวใดแน่นะคะ เป็นแนวทางระหว่างเลข ดับและเลขที่หลวงลุงเพิ่นให้ ลงทุนนะคะ กราบนมัสการค่ะหลวงลุง
เนาะเรื่องร้อนเนาะ
ค่ะหลวงลุง
ฮะ
ค่ะเอฟ
มาจากไหน
ซี เอฟ ซี เพิ่นให้ตามตัวเลขแนวทางจากหลวงลุงนะจ้า
ตามได้ไงก็บ่ถือตัวละให้ที่หาหาที่เวทมันออกศูนย์ห้าห้าศูนย์พุ่นน่ะ
<laughs> กะใกล้เคียงเนาะค่ะหลวงลุงงวดที่ผ่านมาหลุดแต่ว่าเลขดับหลวงลุงนะครับ สามงวดติดแล้วเนาะค่ะ
อ๋อเรียก อ๋อมันอ๋อ หลวงลุงบ่ได้อยู่ข้างบนเด้หลวงลุงอยู่ตารางเด้
เพราะว่าเมื่อวานนี่เอฟ
แล้วจักหน่อย
ซีก็โทรมาถามมา
หาจักหน่อยหลวงลุงขึ้นไปเทิงกุฏิกันนะ
ค่ะ
หาจักหน่อย หลวงลุงเฮ็ดนั่นอยู่เด้
ค่ะหลวงลุง
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันนะ มันจังสิจำได้เด้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวล่อล่อได้ยิจ้าหลวงลุง หลวงลุงให้หนึ่งห้าห้าหนึ่งออก ศูนย์ห้าห้าศูนย์แต้มเดียวค่ะ
ออกศูนย์ห้า ออกศูนย์ห้า มันเลขนิมิตประกบเด้นั่นน่ะ ให้หลวงลุงนิมิตไปบอกไว้นั่นน่ะ
ค่ะ
อ๋อ เลขที่ว่ามันดับนี่บอกคนจะได้เลขดับบ่
กาอยากได้ทั้งเลขดับทั้งเลขที่หลวงลุงจะให้ลงทุนล่ะค่ะ
เออ เอาจังที่เอาจังที่บ่าเนี่ยเอาเลขนิมิตหลวงลุงดีกว่า
ค่ะ
หลวงลุงนั่นนิมิตเห็นปิงเข็มลงไปในน้ำประมาณเพียงคาโต้นี่หลวงลุงลงไป ปิงเข็มน้อยมันกัดคาโต้หลวงลุงหลวงลุงว่าเสียวมือไปเอามันออกผลมือไปสูดมันมันก็ตกปอกลงไปเลยนะ
ค่ะ
หลวงลุงมันเดียวไปเห็น ท้องมันเป็นแดงเป้งเป้งอยู่ปิงตัวนั้นมันยิ้มเลียดหลวงลุงกันนะ มึงเป็นหยังจังว่ากัดพระหลวงลุงว่าจังซี่นะ
ค่ะ
หลวงลุงก็เลยเอาสนองผุนใส่ขี้ดินเลยเลียดแดงยิงขึงได้ได้อยู่ขี้ดินนั่นน่ะ อ่า หลวงลุงก็เลยว่า เลขเนี่ยถ้าบ่เป็น หกหนึ่งแปดก็เป็นหกศูนย์แปดเลยนะข้างบนนะ
หลวงหลวงลุงตีจากความฝันเนาะค่ะ
แม่น
นิมิตฝันตัวตัวตัวใดเก่าค่ะหลวงลุง
อันนี้เป็นเลขนิมิตฝันนั่น ประมาณถ้าบ่เป็นหกหนึ่งแปดก็เป็นหกศูนย์แปดจังซี่นะ
หกหนึ่งแปดกับหก
หรือ เออ
หกหนึ่งแปดกับหกศูนย์แปดเนาะค่ะ
อืม แม่นเพราะว่าหลวงลุงมันสิมีขึ้นมีลงแค่นั้นได้เห็นบ่ปล่อยไปสิบห้าสิบเอ็ดมันก็ออกศูนย์ห้านั่น
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมอืมมันจับง่ายๆนึง คือปีนี้หลวงลุงนิมิตยามใดนี่มันสิเป็นตัวอื่นบ่ได้เลยนะมันสิเป็นแปดเลยนะ
ค่ะ
อ่าหลวงลุงเชื่อมกระแสเก่าก็เป็นแปดนะนะ อืม ถ้าว่าหลวงลุงเป็นเจ็ดจังสี่กันว่าพระเป็นเจ็ดก็เจ็ดหนึ่งแปดจังสี่หกหนึ่งแปดจังสี่นะ
ค่ะ
หกศูนย์แปดไปจังสี่นะ เอาง่ายๆนะหลวงลุงสิตีให้ง่ายๆเลย
กสิ
เอาไปจักสี่หางนี่เลขสามตัวเดี๋ยว
ค่ะ
นี่ หก หกหนึ่งแปดกับหกศูนย์แปดเอา
ค่ะ
เขียนไว้เด้อ
จ้า
อ่าหนึ่งสองสี่กับเจ็ดสองห้าเป็นเลขสี่หางเลขสามตัวงั้นวะ
หนึ่งแม่ค่ะสองสี่กับ
บัดที่นี่ตัดเลยตัดเลนเลยเลขสองหางนั่นตัดเลนสองหางแล้วก็คุ้นบนคุ้นล่างเป็นเลขสี่หางงั้นวะ
อ๋อ
นั่นแหละ
คือคือคือตัดคันตัด ตัดสองตัวก็คือหนึ่งแปดศูนย์แปดสองสี่สองห้าแม่นบ่ค่ะหลวงลุง
งานโอเคเลยนั่น เออแล้วก็ คุ้นบนล่างบัดเนี่ย
ค่ะ
เน้นทั้งล่างหลายกว่าบัดนี่เน้นศูนย์แปดกับสิบแปดนั่น
ศูนย์แปดกับสิบแปดนี่หลวงลุงว่าเน้นล่างเนาะค่ะ
งานงาน อ่า
หลวงลุงมางวดนี้หลวงลุงมามีเลขอันคำนวณให้บ่ค่ะ
เลขคำนวณนี่บ่บ่ได้ให้
เอาเป็นเลขนิมิตฝันเนาะค่ะ
เอาเป็นเลขนิมิตดีกว่า
กับเลขดับจ้าหลวงลุง
เอาเลขดับนี่เลขดับประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคม
ค่ะ
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์
เลขดับเดี๋ยวเราจับแป๊บนึงค่ะ
อืม
เลขดับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แม่นบ่จ้า
งานเจ็ดสองสองเจ็ด
อืมเจ็ดสองสองเจ็ดขึ้นเล่นหลายแล้วเนาะหลวงลุง
หกสามสามหก
ค่ะ
ห้าสี่สี่ห้า
ค่ะ ค่ะหลวงลุง ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ใส่เจ็ดสองสองเจ็ดหกสามสามหกห้าสี่สี่ห้าค่ะ
ว่า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
อ่า หยิบหางกันวะ
สองสี่หกแปดสิบแม่นจ้าสิบหางแล้ว
เนี่ยสิบหางบนล่างกันครับจะไปเล่น
เลขดับบนล่างเนาะจ้า
จะไปซื้อ จะไปซื้อเสียดายเงินเอาไว้ให้หลานไปโรงเรียน
<laughs> สองเจ็ดเจ็ดสอง
ดับบนดับล่างเลยหรอ
เจ็ดสองสองเจ็ดก็ซื้อไว้หลายแล้ว
นั่นแหละมันลื่นคู่กันแหละคือกันแหละก็งวดแปดสามสี่ย้วนตำนักปูนาค
สามสี่สี่สามเนาะค่ะลุงลุง
เนี่ยมันพากันลื่นคู่มันก็เลยเสียหลาย เออหลวงลุงบอกว่าพากันไปขืนกับพ่อขืนอย่างเงี้ยว่าล่ะ
เอาเดี๋ยวสิเป็นนักตัวอื่นแทนวันนี้ค่ะ
เออ อ่า
เลขดับ เลขกันคำนวณในในวันนี้เนาะค่ะ เลขที่หนาลงทุนหลวงลุงหลวงลุงจะบ่ให้งดก่อนเนาะค่ะ แต่หลวงลุงมาให้เป็นเลขนิมิตฝันแทน แม่มาจ้า
แม่นแม่น
กะสองโตกะตัดเอาอยู่ในเลขหลวงลุงเนาะค่ะในในเลขสามโตของหลวงลุงคันมัก
แม่น ที่ ที่หางเออที่หางกันแหละ
ค่ะ
เออกระตัดเอาอยู่ในเลขที่หางกันน่ะสองตัวท้ายมันนั่น
ค่ะ
มันก็จะมีสิบแปดศูนย์แปดสองสี่สองห้ามันต้องออกละคู่หนึ่งอยู่หันบ่ออกบนก็ออกล่างเพื่อเผือแปดบนแปดล่างเลยนั่นน่ะ
อืมวันนี้บัน
สองกับสองบนสองล่างเลยนั่นน่ะ
ค่ะ แต่หลวงลุงว่าเนาะค่ะ
เออ
ถ้าเลขวิ่งนะคะ ถ้าเลขวิ่งหลวงลุง จะให้วิ่ง
ถ้าวิ่งวิ่งแปด
วิ่งแปดบ่ค่ะ
แมนวิ่งแปด
วิ่งแปดบนล่างเลยบ่จ้า
แมนวิ่งแปดบนล่างเลยบ่มีบ่มีพลาดเลขตัวเนี้ย อ่า มาแก่แน่นอนเลขแปดนั่นน่ะบ่มาบนกับมาล่างบ่เผลอเขาทั้งบนทั้งล่างกันน่ะ
เพราะว่าเลขค่ะมันมา มันมักมาน้ำกันเนาะจ้า
แมน ก็สองก็ถ้าสองก็ต้อง มีสองบนสองล่างคือกันน่ะ
แต่ว่า
มันมีแค่นั้นเลขคือเลขเด่นแปดน้องสองคันมันเข้าทั้งบนไอ้ทั้ง
ค่ะ
ทั้งแปดทั้งสองน่ะมันก็อยู่คนละหม่องมันสิมาน้ำกันนั่นน่ะนะ
โอ้วันนี้เด่นแปดรองสอง
เพราะว่าเลขมันตัดออกได้สองแปดแปดสองนั่นตัดออกเลยเด่นนั่น
ค่ะ
อืม คือเน้นนักๆคือให้เน้น ศูนย์แปดกับสิบแปดกัน
ค่ะก็มีสองคู่เท่านี้เนาะจ้า
เน้นใส่ลัง เออคันเน้นซื้อบนก็ซื้อไว้หน่อยๆซื้อใส่ล่างหลายเอาเพราะว่าลงนุ่งก้มลงไปนะมันอยู่ท่าน นั่นแล้วนะนะ
โอ้ มันเนี่ยลงลุ่งก้มลงไปอยู่ข้างล่างได้เอาสนนองอันเน็กใส่ดินเนาะค่ะก็เลยมั่นใจว่ามันจะมาลาง
เออหลวงลุงก้มลงไปเบิ่งแล้วจังเห็นมันน่ะนะมันยิ้มเลียดหลวงลุงน่ะนะท้องแดงเป่งๆเนี่ยปีนเข็มน้อยแล้วหลวงลุงก็คือมึงมากัดพายนะมาสั่นน้องก็เลยขุนใส่ดินเลยมันก็แตกป้อโลดน่ะนะ
ค่ะ
เอาง่ายๆเมื่อคืนนี่เพิ่นยังมาซ้ำให้อยู่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่หลวงลุงว่านิ้วโป้มือหลวงลุงนี่ลอกออกเป็นม้นมึงจริงได้ หลวงลุงเมียมามันก็บ่มีมันก็บ่ลอกนี่เพราะโป้มือหลวงลุงน่ะนะ
ค่ะ
มันก็คือเก่าก็เป็นศูนย์แปดที่เก่านั่นแหละ ศูนย์แปดที่เก่า เออที่นั่นเน้นแปดวิ่งแปดเลยเรียกกันนะ
ค่ะ
อ่า ดับก็คือดับบนดับล่างที่หลวงลุงให้ไปมันใจเรื่อยๆนั่นนะ
ค่ะ
เนี่ย
ก็คือตามนี้เนาะค่ะหลวงลุงตามที่
มาตามนั่นเอาตามนั่นเลย
หลวงลุงว่าอย่าลืมคู่เลขดับว่าซั่น
ตามนั่นเลย เอาตามนั้นเลย
ค่ะ ค่ะหลวงลุงถ่ายคลิปหลวงลุงไม่ยังฝากกับ เอฟ ซี บ่จ้า
อ๋อได้คลิปนี้ก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองให้ญาติโยม เอฟ ซี ของมนตการพารวยก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ที่กันไหนก็ขอให้ได้สิ่งนั้นก็ขอให้คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ไข้ให้เสนียดเป็นได้ลำลำรวยรวย เงินไหลน่องทองไหลมาสู่ผู้สู่คนเด้อเอฟซีมนตการสุดผลก็ได้ลงลุ่มบ่มีหยังฝากให้ละนี่เท่านั้นละ
สาธุ ค่ะสาธุสาธุค่ะหลวงลุงค่ะ กกราบขอบพระคุณหลวงลุงจ้าที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้
อ๋อ
เอฟ ซี แฟนช่องมนตการพารวย
เออเอาเจริญพรเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร เจริญพร